สวัสดีจ้าสวัสดีจ้ามาพบพ้อกับอ้อมอ้อมคือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทั่วโลกเลยเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้อ้อมอ้อมได้ อาหารทางอีสานนะคะมาสู่พี่สู่น้องสู่ เอฟ ซี ทุกคนกินนำกันก็คือ แจ่วปลาร้านะคะ ปลาร้าสับ แซ่บๆแล้วก็มีอันเนี่ยค่ะ ตอนไก่มาตอนหนึ่ง ทอดไว้สองสามตอน คนลักไปกินก่อน <laughs> ก็เลยเหลือตอนเดียวเนาะค่ะเนาะบ่เป็นหยัง เน้นปลาร้าแล้วกันแล้วก็มีแคบหมูมากินกับนะคะมีอันส้มผัก มีผักกะหล่ำแล้วก็มีฟักต้มนะคะแล้วก็มีฟักทองต้มนะคะแล้วก็มีข้าวเหนียวนำนะคะข้าวเหนียว เอามาตุ๋ยคำใหญ่ๆนำกันเด้อจ้าเด้อ เอามาลงมือกินกันได้เลย สวยแล้วโอ้บ่แม่นสวยบายแล้วค่ะบายคักคัก <laughs> บายคักบายแนว อืมแซ่บ บ่มีก้างเลยจ้ะ เพราะว่าอ้อม แทะเอาแต่เนื้อ แกะเอาแต่เนื้อออกมาจ้ะ ให้ตอนไก่ ทอดไก่ไว้ ว่าสิมากินลงคลิป ปัญหาไปเมืองซะแท้บ่เหลือ <laughs> ตอนเดียว แนวกินอย่างอื่นก็มีเด้บ่พากันกินแหม เฮ้ย มีทั้งแกะอบ มีทั้งอัน สเต็กงัว มากินแบบมากินอันทอดไก่อ้อม <laughs> มันเป็นตาแซ่บเดะล่ะ ส่วนสิได้กินก็เลยเย็นก่อนจ้ะ ส้มผักก็สมซื่ออีหลีจ้ะส้มส้ม ตั้งตอกแตกตอกแตก ตุยแจ่ว อืม ส้ม ส้มผัก อืม อืม ส้มบ่ธรรมดาส้มจนขนคิงลุก ว้าย มื้อนี้คือแค้นดูแท้ เป็นฝืดๆคอจั่งใดบุจ้ะ แนวกินก็มักอยู่นะ อืม กรอบหลายจนบ่ได้ยินเสียงหยัง เมมเต็มอีกแล้ว <laughs> ต้องไปลบรูปภาพออกจ้ะ อืม เนื้อเน้นๆ เนื้อปลาล้วนๆจ้ะ อืม ได้จักนาทีละบุอ้อมก็เลยลืมจำบัดนี้ อยู่อยู่คนละ อยู่คนละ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  ละคลิป <laughs> คิดคำเว้าก็บ่ออก เมมเต็มจ้ะบางนึงอะ ก็เลยไปลบ วิดีโอเก่าๆออก บัดนี้เนี่ยอัน คลิปแรกที่ <coughs> ถ่ายไว้น่ะก็เลยลืมจะว่าได้จักนาทีแล้ว เบิ่งอยู่ตอนหนึ่งได้ประมาณเจ็ดนาที แต่ว่าตอนที่กล้องมันหยุดนี่จักจักนาทีบ่จักเลยว่า ก็สิเดาๆเอาเนาะ ก็สิบ่กินโดน เอาจักสิบกว่านาทีก็พอ ไอ้เผ็ดเผ็ด กล่องจับปะเนาะนี่จ้ะ แจ่วบอง <clears throat> แจ่วบองน้ำพริกปลาร้า มีแต่เนื้อเน้นๆแซ่บๆจ้ะ พอละเนาะมื้อนี้เนาะ เผ็ดเผ็ดเผ็ด แซ่บ <clears throat> ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด เดี๋ยวขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะจ๊ะเด้อขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณ ทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกเมนทุกไลค์นะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วโลกทุกๆประเทศที่เข้ามารับชมเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆปังๆบ่เจ็บบ่จนทุกคนเด้อค่ะเด้อผู้ใดเข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามอ้อมๆให้นำในเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆสำหรับกำลังแรงใจของทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะคะพบกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปกับอ้อมๆสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วสวัสดีจ้า